โรนลโดหรือแรดฟอร์ดเนี่ย
แรดฟอร์ดค่ะ
โอเค โอเคครับนี่ก็จะเป็นความสุขที่เราส่งต่อนี่จะเป็นแรดฟอร์ดครับควายที่เป็นลูกของโรนลโดเราเลยนี่จะเป็นสันหลานของ เจ้าชันของพี่ไข่เนาะสอสมัยฟาร์มแล้วก็อยู่กับน้องคนสวยเลยนี่ก็คือน้องพันธุ์นะ
น้องพันธุ์ค่ะ
น้องพันธุ์ครับอยากจะ influ บทความรักในบรรยากาศร้อนๆแล้วก็ฝุ่นเยอะๆกับนี่แรดฟอร์ดเรา นี่แหละให้ทุกคนได้เห็นว่าทำไมทั้งสวยและก็ทั้งเก่งแต่ด้านมาอยู่กับบรรยากาศอยู่ในเต็นท์เนี่ยร้อนก็ร้อนแต่อยู่ได้เพราะอะไรมา influ เลย
คือจริงๆอากาศก็ร้อนนะคะแต่ว่าคือใจมันรักอะค่ะ ก็เลยแบบรักเขาอะค่ะก็อยากอยู่กับเขาเขาอยู่ได้ก็เราก็อยู่ได้ด้วยค่ะ
เออ กี่ปีแล้วที่แบบเรารู้เรื่องควายแบบเนี้ย
จริงๆไม่นานเลยค่ะเพิ่งมารู้จักควายแล้วก็หลงรักมากเลยค่ะประมาณปีที่แล้วด้วยค่ะที่เพิ่งได้มาสัมผัสจริงๆได้มาอยู่กับเขาจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ได้ดูเล็กฟอร์ดตั้งแต่ตอนไหนตอนเขาคลอดได้ไหม
ยังไม่ได้ดูถึงตอนนั้นค่ะเพิ่งเพิ่งเห็นเขาเลยตอนปีที่แล้วเองค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
แต่ก็ชอบค่ะ
มา อยากจะสนุกจังเลยกับบรรยากาศตอนนี้พอเห็นแรดฟอร์ดแล้วได้สนามล่าสุดมีงานได้อ่าได้ถ้วยได้แชมป์มาอยู่ที่สารคามมันมาเลยวันนั้นน้องได้ไปอยู่ในบรรยากาศไหมครับน้องพันธุ์ครับ
เสียดายมากค่ะวันนั้นไม่ได้ดูแต่ว่าดูดู ค่ะ
น้อง ไม่ เรียนอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
เรียนอยู่วิทยาลัยปกครองท้องถิ่นปีสามค่ะ
ครับ เออแต่ก็ชอบควายนะ
ชอบค่ะ
อนาคตอยากจะมี พันธุกรรมดีๆแล้วก็อยากจะมีฟาร์มใหญ่ๆแล้วก็มีควายตัวสวยๆกับ พี่น้องคนเลี้ยงควายไหมครับ
ถ้ามีโอกาสอยากจะเป็นอย่างนั้นมากค่ะ
ครับแล้วทีนี้ทุกคนครับหลานลาจะพาทำความรู้จักกับเจ้าของด้วยคนที่จูงควายตอนนี้ก็คือน้องอะไรนะ
น้องก้องค่ะ
น้อง เป็นเพื่อนกันไหมคน
เพื่อนกันค่ะ
โอเคเอาเลยต่อเลยครับอะไรที่พอจะส่งต่อในเรื่องของแรดฟอร์ดครับตอนนี้ที่มาสนาม
ก็ตอนนี้แรดฟอร์ดก็ได้ อายุ ยี่สิบหก เดือนครับก็สิ้นปีครับ
ครับ
สิ้นปีได้ยินข่าวว่าคุณพ่อว่าคุณพ่อจะเปิดผสมเทียมแรดฟอร์ดครับ ในราคา สี่พัน บาทครับ ก็ตอนนี้ยังยังไม่มีน้ำเชื้อครับ ก็สิ้นปีครับ ถ้าใครอยากผสมเจ้าแรดฟอร์ดก็ ติดต่อให้ติดต่อคุณพ่อมาครับ ช่วงประมาณสิ้นปีนี้ครับ
ถ้าแวะไปที่ฟาร์มนี้ได้อยู่เนาะ
ได้ครับได้ครับเปิดตลอดครับยี่สิบสี่ชั่วโมง
เปิดตลอดเนาะ คือจริงๆฟาร์มอยู่ที่สเตชันเลนน่ะจะเป็นโรงสีเนาะ
ครับจะเป็นโรงสีข้าว
เออ ครับ
แต่ว่าข้างในจะเป็นอ่าโรง ไอ้โรงเลี้ยงควาย
เดี๋ยวน้องผู้หญิงจะเหงาโอเคมีอะไรถ้าส่วนมากถ้าเลี้ยงควายจริงๆแล้วถ้าน้องอยากจะได้เติมเต็มเข้าไปใน
ค่ะ
moment คนรักควายสมัยเนี้ย
ค่ะ
คืออยากจะได้อะไรอยู่ใน part อารมณ์ของการที่แบบว่าคนกับควายอ่ะอยากอยากจะให้น้องตอบตรงนี้มามาอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยมา
ค่ะ
อยากอยากอยากได้อะไรที่ให้มันเป็นกิจกรรมอ่ะเออกิจกรรมแบบนี้มันดีไหมส่งต่อให้กับอ่าความรู้สึกใหม่ๆไหมกับคนรุ่นเจนใหม่ๆไหมครับการเลี้ยงควายเนี่ย
ก็ ค่ะก็ก็กิจกรรมประกวดควายก็น่าสนใจนะคะเป็นกิจกรรมใหม่คือก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะคะมา
ครับ อืม ครับ
ดูควายกันเยอะๆค่ะ
ครับเนี่ยก็จะเป็น บทสัมภาษณ์ที่ต้องบอกว่าไม่ใช่รุ่นพี่หรือรุ่นลุงรุ่นน้าเนาะน่าจะเป็นรุ่นเจนเจน Z เนาะเจน ซี เนาะก็ก็ส่งต่อเนาะคลาสอารมณ์ที่แบบว่านี่ก็เป็นศูนย์กลางเลยที่นี่คือที่ไหนนะครับ
งานเกษตรมขค่ะ
อยากจะส่งต่อตรงนี้ให้กับพี่น้องอ่ะพอได้ฟังคลิปแล้วเป็นยังไงปีหน้าอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆไหม
ปีหน้า อยากให้มีค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนมานะคะงานเกษตรมขค่ะ
ครับ ครับมา พอเราคุยเรื่องกิจกรรมงานมขเสร็จเรื่องที่สองเราต้องให้เจอกันให้ได้ก็คือในเรื่องของการไปกลับทัพตัวจริงพร้อมไหมตอนนี้ในเรื่องของแรดฟอร์ดของเรา
สิ้นปีการันตี
นะครับมาจับแรดฟอร์ดมาอยู่ตรงนี้ก่อน
สิ้นปีครับสิ้นปีการันตีพร้อมแน่ครับ
เออ
สิ้นปี
ทั้งน้ำเชื่อทั้งไปกลับทัพตัวจริง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งโครงการตอนนี้พ่อมีแนวโน้มให้กับพี่น้องไหมที่อยากจะเข้าไปอยู่ตรงนั้น
โครง โครงการตอนนี้ยังยังไม่มีครับเพราะว่าที่ที่บ้านตอนนี้คอก
มาน้องครับ คอเต็ม
มันมันครับคอกเต็มแล้วครับ
คอเต็ม การจุควายของที่สมาชิกทั้งหมดในฟาร์มมีกี่ โอ้โหก็เยอะนะ
ใช่ครับมันเต็มหมดเลย
มีแม่พันธุ์ก็ครบเลยครบ
ครับ
มีทั้งสายไฮบริด
ครับ
มีทั้งควายที่เป็นแม่พันธุ์ระดับสายพัฒนาแล้วก็แม่บัคแม่บล็อกที่เป็นเบอร์ใหญ่เลยเนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวให้น้องพันธุ์ เสียงจะเพราะเหมือนอ่าชื่อไม่น่าเพราะเห็น อ่านำหน้าคำว่าน้องพันธุ์นะโอเคขอร้องเพลงสักสักสักหน่อยได้ไหม
โอ้ร้องไม่เป็นนะ
ได้ไหม
ไม่ไม่ดีมั้งคะ
ไม่ดีโอเค
ไม่มั่นใจค่ะ
มีอะไรที่อยากจะหยอดไหมมุกมุกเสียวๆหวานๆอ่าให้กับผู้ชายขอแจมหน่อยขอแจมหน่อยมีไหมครับ
มุก เออ ก็ถ้าสนใจพันก็มาดูควายได้นะคะ
ครับแจกแจกวับได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ
โอ้โห
เป็น ไอ จี ทางไอจี
อ่าโอเค
ค่ะเป็น p p i m m a ค่ะ
นี่ โอเคครับก็ประมาณนี้ถ้าอยากจะจีบเนาะ เนี่ยมาขอเบอร์เลย
ครับ ครับ
พ่อพันธุ์ของเรา
ครับ
อ่าติดต่อได้ที่ไหนครับ
ได้ติดต่อได้ที่เฟซอ่า Station Red ครับ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดหนึ่งครับแปดเจ็ดหกครับเก้าห้าเจ็ดศูนย์ครับ
น้าจะเหงาเดี๋ยวคุยกันนะก่อนแป๊บหนึ่ง น้าเซียนนี่ก็คือเป็นมือน้ำแล้วก็เป็นตั้งซ่อมรถใหญ่ด้วยนะเครื่องใหญ่เครื่องใหญ่เครื่องใหญ่ต้องยกให้น้าเซียน
ครับผม ครับ
รถที่อยู่ในโรงสีข้าวของทางพี่ศักดิ์สเตชันเนตร่วมยี่สิบเนาะได้
สามสิบครับ
โอ้โหสามสิบคัน
ครับ
นี่คือคนรับจบครบในคนเดียวเลยนะแล้วก็ตัวที่ดีๆที่ทำเข้าสนามก็จะมีแรดฟอร์ดแล้วก็จะมี โรนโดอ่าอีกหนึ่งพ่อพันธุ์
กำลังกำลังปั้นอยู่ไมไมนูกับ
พีเตอร์แมนครับ
เออในวัยเท่าไหร่ตอนนี้
สิบเดือนครับ
โอ้โห เป็นตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ทั้งสองตัวนะครับ
สีไหน ดำหนึ่งเผือก โอเคก็ฝากด้วยครับติดตามโรนโดแล้วก็เรดฟอร์ดที่เจอกันที่ไหนก็เข้าทักแล้วก็พูดคุยแล้วก็ถ่ายรูปได้สำหรับคลิปนี้หลานๆก็ต้องขอขอบคุณครับแล้วก็ ฝากได้ครับช่องดีๆที่ให้ทุกคนได้รู้จักก็คืออ่าควายควายงาม
ความสตูดิโอ
สตูดิโอครับก็หลานๆก็ติดตามพี่แกอยู่เรื่อยๆครับความสุขแบบนี้ก็ส่งต่อใน part ของงานสนามมขขอนแก่นสำหรับคลิปนี้น้องพันธุ์มาอยู่ตรงนี้ก่อน <laughs> อยากให้ส่งต่อรอยยิ้ม คนในแบบสไตล์แบบสวยๆนะเนาะเออหน่อยหนึ่ง
ครับ
สามสองอ่ะ ครับบ๊ายบาย โอ้โห ใจละลาย ใจละลายใจละลายโอ้โหบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
ฮะอ่าได้ครับ
หน้ากล้องจะพังแล้วเนี่ย